ขับรถดีๆ feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมาย
วันนี้ครับมาว่าด้วยเรื่องของการแต่งรถที่ใครๆหลายคนชอบบอกว่า เอ๊ะ การทำรถเดิมๆเนี่ยเราเดินซะดีกว่านะสโลแกนนี้คุณนะ ซึ่งวันนี้ครับมาว่าด้วยรถคันใหม่ของผมครับ MG4 คันนี้สิ่งแรกที่เราคิดถึงและเราใส่ใจกับภาพลักษณ์ภายนอก กับสมรรถนะในการขับขี่คือว่าด้วยเรื่องของล้อและยาง ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันว่าล้อและยางอะไรที่ผมเลือกใช้
ขับรถดีๆ feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้ง good sight ถึงจุดหมาย
ต้องบอกว่าในปัจจุบันครับสิ่งหนึ่งถ้าเราพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ถ้าเราคิดในการเดินทางคิดเป็นกิโลเมตรแล้วเนี่ยต้องยอมรับครับว่าณปัจจุบัน รถที่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่อระยะทาง1กิโลเนี่ยต้องบอกว่าชั่วโมงนี้คงไม่มีใครประหยัดเท่ากลุ่มรถไฟฟ้ากันแล้ว เพราะว่าอย่างที่ทราบดีครับผมเนี่ยใช้รถมาหลายคันรถที่อยู่ในตัวเองก็มีหลายคันรถยนต์รถที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินแรงก็มีเบนซินเทอร์โบนะเรื่องของดีเซลเราก็ใช้ดีเซลกันอยู่หรือจะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เป็นสิ่งที่ผมชอบต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ถ้าเราเดินทางโดยทั่วไปแล้วรถที่ให้ความประหยัดมากสุดก็เจ้ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ผมเนี่ยก็ถือว่าประหยัดสุดแล้วแต่ชั่วโมงนี้ครับ เราอยาก แอร์เย็นเนี่ยเพลงเพราะเราก็ต้องมองหารถเราก็จะมาคำนวณว่าเอ๊ะค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่อกิโลเมตรได้รถไฟฟ้าคือกลุ่มรถหนึ่งที่ ในชั่วโมงนี้ไม่มีใครประหยัดเท่าอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า <laughs> โดยเฉลี่ยก็จะเรียกว่าถ้าอย่างเจ้า MG4 คันนี้ผมได้ทดสอบใช้งานเข้ามาเดือนกว่าๆแล้วเนี่ยที่แบบในฐานะของการเป็นเจ้าของรถเนี่ย เดือนกว่าๆที่ใช้ระยะทางที่วิ่งมาก็ 5,000 กว่ากิโลแล้ว ถ้าเรามองเฉลี่ยครับตัวเลขค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 0.8 บาทต่อกิโลจนถึงประมาณ 1.2 บาทต่อกิโลนะอันนี้แลกเปลี่ยนกันจากที่ผมใช้อาจจะต้องบอกว่าทั้งนี้นั้นก็ขึ้นอยู่ว่าความเร็วในการเดินทางและที่สำคัญครับอะไรที่เราทำเพิ่มเติมบ้าง <laughs> สิ่งแรกที่ผมจะเลือกนอกเหนือนะต้องบอกคุณผู้ชมดูคลิปนี้อาจจะทราบดีว่าก่อนนี้ผมพาเจ้า MG4 เนี่ยไปติดฟิล์มวินคอร์สกันมาแล้วอันนั้นต้องเรียกว่าเป็นของแต่งที่เสมือนหนึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานประจำรถในปัจจุบันหลายๆท่านใช้รถน่าจะทราบเหมือนผมว่า คงน้อยคนนะครับที่ซื้อรถมาขับโดยที่ไม่ติดฟิล์มกับรถเราเพราะว่าสภาพอากาศแดดวันนี้ดีหน่อยเมฆครึ้มหน่อยก็ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ ในวันปกติแดดค่อนข้างแรง ฟิล์มก็เลยเป็นอุปกรณ์จำเป็น ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นอุปกรณ์แต่งที่จำเป็นชิ้นแรกอันนั้นใส่ไปแล้ว มาถึงชิ้นต่อมาเขาเรียกว่าองค์ประกอบความสวยงามโดยรอบหรือ fitment ของรถบวกกับความสนุกในการขับขี่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ โดยที่ผมบอกว่าผมเลือก MG4 คันนี้เป็นรถไฟฟ้าคันแรกที่เป็นเจ้าของส่วนตัวทำไมถึงเลือกเจ้า MG4 สิ่งแรกเลยคือผมมองหารถไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนล้อหลัง เพราะด้วย character ความชอบ ผมชอบรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันเนี่ยที่ขับเคลื่อนล้อหลังด้วย character มันขับสนุกทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง ผมก็เลยมองหาในตลาด ซึ่ง MG4 เป็นหนึ่งในทางเลือกแรก ๆ และสำคัญคือราคาค่าตัว องค์ประกอบราคาค่าตัวปัจจุบันรถไฟฟ้าหลายๆรุ่น มีราคาค่าตัวที่เรียกว่า อยู่ประมาณแถว 600,000น่ะซึ่ง ผมว่าเป็นราคาค่าตัวที่เรา พร้อมที่จะจ่ายแลกเปลี่ยนกับรถคันนั้นมาได้ ให้ความคุ้มค่าที่ค่อนข้างมากณตัวเลขของแต่ละคนนะ อันนี้คือตัวเลขของผม ในตอนที่เลือกมาเจ้า MG4 คันนี้ ล้อและยางเป็นเรื่องแรกที่ผม คิดว่าใส่ไปแล้วมันให้ character ที่สะดุดตาให้ความเป็นบุคลิกเฉพาะเรามากขึ้น แล้วเราจะเลือกอะไรล่ะ เราจะใส่อะไรอย่างไรดี ต้องบอกงี้ครับ สิ่งแรกที่ผมดูก็คือล้อและยางเนี่ย ผมมองว่าล้อเดิมใส่ล้อขอบ 17 มาพร้อมยาง 215 55 R17 ก็ถือว่าไม่เล็กนะ ถ้าเราพูดว่าถ้าเราเทียบจากเมื่อก่อนสมัยก่อนผมเคยใช้ตั้งแต่ยุครถสมัยก่อน E30 ล้อ Standard 14 จากโรงงาน Honda Jazz ล้อขอบ 15 จากโรงงาน เราก็เปลี่ยนขยับเป็น 16 เนี้ย 17 จากโรงงานก็ไม่ถือว่าเล็กนะ แต่ต้องบอกว่าในรถรุ่นใหม่ครับ ซุ้มล้อมันมีขนาดกว้างมากขึ้น ฉะนั้นแล้วการที่มีล้อ 17 จากโรงงาน มันยังไม่เต็มซุ้มอะมันยังมีช่องว่างระยะ offset ระยะ offset คือระยะที่ล้อเนี่ยยื่นออกมาจาก center ระยะ offset เนี่ยมันจะหุบเข้าในค่อนข้างเยอะ offset ตัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่ารถเวลามองนะครับ ล้อมันจะเหมือนชายกระโปรงนิดนึงคือกระโปรงกว้างแล้วขา ลีบเข้ามา มันดูไม่เต็มแล้วก็ดูไม่สปอร์ตเท่า โจทย์ของผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเลือกอะไรได้อย่างไรบ้าง พอดีครับใน MG4 เนี่ย เขาจะมีรุ่น X Power ซึ่งเป็นตัวท็อปสุด รองลงมาในรุ่นที่เป็น Long Range หรือรุ่น V เนี่ย ที่ใช้แบตใหญ่กว่า เขาใส่ล้อ 18 มาให้จากโรงงาน ซึ่งเจ้าล้อ 18 เนี่ยก็มันดูเต็มขึ้น ใหญ่ขึ้นอีกนิ้วหนึ่งแต่มันดูเต็มขึ้น แต่ถ้าเราไปดูรายละเอียดยางฮะตัวยางครับเขาใช้ยางไซส์ 235 45 R18 ซึ่ง ผมว่ามันเป็นไซส์ที่กำลังเหมาะ เราก็เลยเล็งว่า งั้นเราเลือกยางไซส์ 235 45 R18 ตัวนี้แหละครับ มาใส่ประจำการในรถ โจทย์ข้อแรกเลยมองไซส์ยางฮะแล้วล้อจะใส่ลายไหนดี อันนี้ก็เป็นโจทย์เข้ามา ท้ายที่สุด นี่ครับ คือล้อและยางที่ผมเลือก ล้อลาย BBS ก็ถือว่าเป็นลายที่โปร่ง แล้วก็ทำความสะอาดง่าย โดยเฉพาะพอดีโชคจังหวะดี ผมไม่เจอล้อลาย BBS ลายนี้ ซึ่งเป็นสีทองมันตัดเทาก็โอเคนะ แล้วหน้าหลังไม่เท่า 18 นิ้ว หน้า 8 หลัง 9 หลังจะลึกกว่านิดนึง แต่โจทย์ของเรา เราวางไว้ว่าเราอยากได้ยางเท่ากัน เออแล้วมันใส่ได้ไหมนั่นแหละฮะก็ลองคำนวณแล้ว แม็กสามารถรองรับยางได้เขาเรียกว่ากว้างในหลายๆไซส์ที่ใกล้เคียงกัน 235 45 R18 ZR18 ใส่กับแม็ก 9 นิ้วได้ นั่นเลยทำให้เราสามารถใช้ยาง ที่เราตั้งใจไว้เบอร์ที่ตั้งใจไว้ใส่ทั้งหน้าและหลังได้ มันโอเคนะฉะนั้นแล้วเลือกยางตัวไหน นี่แหละครับ โจทย์ข้อใหญ่อีกข้อหนึ่งเพราะว่านอกจากล้อที่ให้fitment ที่สวยออฟเซ็ตที่ได้ขนาดกว้างที่สวยลายที่สวยแล้ว ยางล่ะ ยางก็ต้องสวยตามกัน ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นการทำการบ้านหนักค้นหาลายของยาง เพราะว่าเวลาเราจอดรถเราจะต้องเดินเข้ามาแล้วมองเห็น ลายของดอกเห็นริมของยาง ก็ไปสะดุดตากับยางตัวนี้เลย MICHELIN Pilot Sport 5 ซึ่งต้องบอก Michelin Pilot Sport 5 เนี่ย เปิดตัวในบ้านเรามาประมาณเกือบเกือบ2 ปีแล้ว ก็ผ่านสายตาจากการที่เห็นรถสปอร์ตหลาย ๆ รุ่น รถพรีเมียมแบรนด์หลาย ๆ รุ่น ใส่ MICHELIN Pilot Sport 5 ตัวนี้ให้มาจากโรงงานเลย ก็นี่ก็คือตัวเลือกหลัก ๆ และบวกกับที่ผมได้ลองไปทดสอบมาบ้างแล้ว มิชลินเองก็เชิญเราไปทดสอบมาแล้ว ไปทดสอบยางไม่ว่าจะเป็น Primacy Five แล้วก็เจ้าตัว Pilot Sport 5 ตัวนี้ ขับแล้ว feeling ที่เราชอบขับแบบสปอร์ตนิด ๆ มันถูกจริตกับเรา ต้องใช้คำนี้ มันถูกใจถูกจริตกับเราถูกสไตล์ของเราเนี่ย ยางเจ้า MICHELIN Pilot Sport 5 ขนาด 235 45 ZR18 ตัวนี้เลยเป็นทางเลือกของเรา ตรงนี้หลายคนบอกแล้วมันมีจุดเด่นมันมีอะไรอย่างไรบ้าง สิ่งแรกเลย คือแก้มยาง ซึ่งแก้มยางครับของ Michelin Pilot Sport 5 เนี่ย เขาเรียกว่าเติมความสวยงามขึ้นจากเจ้า Pilot Sport 4 ที่หลาย ๆ คนเห็นแล้วชอบ กับแก้มยางที่เราเรียกว่า Premium Touch Premium Touch คือตำแหน่งนี้ครับ ที่เราเห็นนะเหมือนกำมะหยี่ แต่จริงไม่ใช่กำมะหยี่นะเป็นเทคโนโลยีในการออกแบบบล็อกของตัวแม่พิมพ์ครับ ใช้เลเซอร์กัดเข้าไปเป็นรูพรุนๆเล็ก ๆ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ทำให้เขาสามารถเพิ่มเจ้า ตัว ความรู้สึกเนี่ยเขาเรียกว่าคลัตช์เนี่ยให้มันเหมือนกำมะหยี่มากขึ้น ตรงนี้แหละฮะทำให้เขาเพิ่มขนาดที่มากขึ้น ความสวยงามก็เลยเพิ่มมากขึ้น และความสปอร์ตพร้อมๆกันในตัวลายยาง ลายที่เป็นเสมือนธงตาหมากรุก ก็ยิ่งเพิ่มความโดดเด่นให้กับริมแก้มยางของเจ้า Michelin Pilot Sport 5 ตัวนี้ และในส่วนของหน้ายางนอกเหนือจากแก้มยางที่เป็นสิ่งแรกที่เราเห็นแล้ว มิชลินเองก็บอกว่าตัวยางครับใช้เทคโนโลยีในการออกแบบใหม่ ในเรื่องของ Dynamic Response กับ Hybrid Belt ซึ่งออกแบบเข็มขัดรัดหน้ายางเนี่ยให้มันมีความสปอร์ตให้ตัวแล้วก็เกาะถนนที่ดีเยี่ยม บวกไปกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Max Touch ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดิมที่มิชลินใช้ในการออกแบบลายหน้ายางให้สัมผัสพื้นถนน มีขนาดที่กว้าง สัมผัสมากทำให้การเกาะถนนทำได้ดี อันนี้ก็เรื่องสำคัญเรื่องเลยที่เราได้เห็นจากการทดสอบไปแล้วในสนามทดสอบ และสำคัญครับ ลายยางของ Michelin Pilot Sport 5 สังเกตนะเขาจะเพิ่มร่องด้านในเนี่ย ที่มีขนาดใหญ่ให้ความรีดน้ำได้อย่างดี ซึ่งในการใช้งานผมใช้มา 5,000 โลเนี่ยโชคดีครับ ช่วงนี้มีฝนฟ้าตกค่อนข้างเยอะ เรียกว่าเราได้ลองในถนนแห้งและจนถึงถนนเปียกร่องยางที่กว้างรีดน้ำได้เยี่ยม และสำคัญในถนนแห้ง ดอกยางนะครับ มีหน้าสัมผัสที่มาก ช่วยให้ยางยึดเกาะถนนในความเร็วสูงในการเข้าโค้งได้สนุกยิ่งขึ้น เราไปลองดีกว่าว่าสมรรถนะเป็นอย่างไรไปลองขับพร้อมกันครับ
ขับรถดีๆ on the road, keep it reckless. Turn slow, keep composure, stay smart, flexless. ใจเย็น not a game, highway dangerous. ทุกท่านต้องระวัง Watch the lanes, press speed.
มาถึงตรงนี้เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมผมเลือกยางใส่รถ EV เป็น Michelin Pilot Sport 5 ทำไมไม่เลือกยาง EV โดยตรงอ่ะ พวกยางที่มีลงท้ายว่า EV จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณผู้ชม ถ้าถามผมนะ จากประสบการณ์ที่ได้ขับรถกลุ่ม EV มาระดับหนึ่งเนี่ย รถ EV ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้ยาง EV เสมอไป อันนี้เป็นหัวข้อเลยคุณผู้ชม เพราะว่ายางรถที่รองรับรถ EV เนี่ยคือว่าง่ายๆคือเขาก็จะถูกออกแบบให้เน้น 2 เรื่องหลักๆ ก็คือรถ EV เนี่ยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมาก ก็อาจจะต้องคำนึงถึงปัจจัยว่าเรื่องของน้ำหนัก โครงสร้างของยางต้องรับน้ำหนักที่มากได้ หรือไปจนถึงในเรื่องของความเงียบ เพราะว่ารถ EV เนี่ยเราทราบกันดีครับไม่มีเครื่องยนต์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเสียงการทำงานของมอเตอร์มันเบากว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างมาก ถ้าเวลามีเสียงอะไรที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงช่วงล่าง เสียงจากยางล้อและยางที่ดังมากมาจนกระทบเนี่ยมันจะส่งตรงเข้าถึงห้องโดยสาร ยางรถ EV ก็จะคำนึง2เรื่องนี้เป็นหลักน้ำหนักกับความเงียบ ซึ่งผมจะบอกว่าในจากการทดสอบแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่ายางที่ ไม่ได้ลงท้ายว่า EV หรือยางทั่วไปอย่างมิชลินมา Primacy หรือ Pilot Sport 5 เนี่ยใส่รถ EV มาอาจจะไม่เหมาะไม่ใช่อย่างนั้นครับ ต้องบอกว่ามันใส่ได้ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมจะมองว่ามันมีผลกับรถที่มีน้ำหนักเยอะๆ อย่าง รถไซส์ พรีเมียม SUV ไซส์ใหญ่ๆ อย่างเงี้ยซึ่งน้ำหนักอาจจะ 3 ตัน อันนั้นแหละอาจจะมีผลต่อเรื่องของยาง แต่โดยทั่วไปครับ รถ EV มันจะหนักขึ้นประมาณเฉลี่ยสัก 500 กิโล จากรุ่นปกติของเครื่องยนต์สันดาป ฉะนั้น 500 กิโลก็ตีซะเหมือนคนนั่งเพิ่มมา 5 คนเต็มๆในขณะที่ ตัวรถมีรับโหลดเต็มที่ ฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของการใช้งานที่อาจจะต้องแบบบอกว่ายางใช้ไม่ได้ถ้ายางที่ คุณภาพดีที่เขาคำนวณมาสำหรับการใส่รถในกลุ่มนั้นๆเนี่ยมันถูกเผื่อน้ำหนักมาอยู่แล้ว แต่โอเคครับในเรื่องของการสึกหรอ ลดน้ำหนักเยอะขึ้น การสึกหรอก็อาจจะมากขึ้น อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งฉะนั้นแล้วในความหมายที่ผมกำลังจะบอกว่า รถ ที่เป็น EV ใส่ยางที่ไม่จำเป็นต้องระบุว่า EV ก็ได้ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเลือกยางอันนั้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไร อย่างเหตุผลที่ผมเลือก ใน Michelin Pilot Sport 5 เนี่ย เพราะผมอยากได้ยางที่ 1 ตัวแรกที่ผมบอกว่า แก้มยางสวยเวลาจอด เจ้า Pilot Sport 5 ทำแก้มยางมาได้สวยมากขึ้นกว่า Pilot Sport 4 อีก กับข้อที่ 2 ผมอยากได้รถที่มี feeling การตอบสนอง การบังคับควบคุมในช่วง ตั้งแต่ความเร็วกลางถึงความเร็วสูงเนี่ยให้มันแบบตามการ บังคับควบคุมของผมเองอ่ะนี่ผมก็ต้องเลือกยางสไตล์สปอร์ตอันนี้คือโจทย์ข้อหลักๆที่ผมมองโฟกัส ซึ่งถ้าเกิดอาจจะอยากได้ยางนุ่มเงียบ ผมอาจจะไปเลือกเจ้า Primacy 5 ก็เป็นได้ แต่ถ้าเราเอาสปอร์ตเนี่ยต้อง Pilot Sport 5 ต้องบอกอย่างนั้น ในเรื่องของ character ของตัวยางอันนี้นี่เราเลือกให้ตรงกับ character ของเราที่เรากำลังมองหาเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเลี้ยว เปลี่ยนเลนค่อนข้างเร็ว เข้าโค้ง เป็นคนที่ชอบขับรถ ในเขาเรียกอะไรทางตรงและทางโค้งด้วยความเร็วใกล้เคียงกัน ไม่ได้เร็วนะฮะคุณผู้ชมต้องบอกไม่ได้เร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด แต่เป็นคนที่ วิ่งมา 80 แล้วก็เข้าโค้ง 80 ตามนั้น character อย่างเงี้ยอาจจะเหมาะกับยางที่สไตล์สปอร์ตสักนิดหนึ่งนี่ก็เลยเลือกเจ้า Pilot Sport 5 ตัวนี้มาเป็นยางประจำการ ผมใช้ยางตัว Pilot Sport 5 เนี่ยประมาณ 4,000 โลแล้ว ในเวลาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยที่ได้อยู่กับเขามา ถูกใจนะ ผมว่าจากการที่ได้ไปสัมผัสไปลองขับในภารกิจโหดๆในสนามทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็ถูกใจระดับหนึ่งแล้ว แต่พอมาสัมผัส ด้วย ตัวเองอีกหนึ่งครั้งด้วยรถของเราเองเนี่ย ก็ยิ่งถูกใจอ่ะต้องใช้คำนี้เพราะว่าผมชอบกับ feeling ของยางที่ตอบสนองค่อนข้างไวในการเราเปลี่ยนมุมในการหักเลี้ยว ยางสัมผัสเกาะถนนได้ดีและการยึดเกาะที่มั่นใจ ถ้าเทียบกับยางเดิมเนี่ยยางเดิมจะ character นุ่มเงียบ คือจะค่อนข้างเก่งนุ่มๆ เข้าโค้งโดนรอยต่อถนน จะให้อาการที่เรียกว่า สะเทือนน้อยกว่าต้องยอมรับใน character ของยางสปอร์ตอย่างที่บอกยางนี้ใหญ่กว่าเดิมหน้ากว้างกว่าเดิม เดิม 215 ตอนนี้ผมใส่ 235 ซีรีส์ก็เตี้ยลงจาก 50 ลงเหลือ 45 มันก็มีผลตามกัน ซึ่งมันต้องแลก character หมายความว่ามันอาจจะเปลืองพลังงานมากขึ้น อย่างถ้าเราเป็นรถยนต์นับสันดาปเราจะเรียกเปลืองน้ำมันนะ แต่อย่างนี้เราเรียกอะไรเปลืองไฟฟ้าใช่ไหมเป็นมือใหม่ไฟฟ้าเนี่ย ซึ่งจากที่ผมบอกเลยครับ อันนี้จากที่เราได้ลองสัมผัสเจ้า MG4 เนี่ย ตอนที่ใส่ยางเดิม กับตอนที่ใส่ยางชุดใหม่ Michelin Pilot Sport 5 นี้เข้าไป เนื่องจากตัวหลักสำคัญคือล้อใหญ่ขึ้น เส้นรอบวงมากขึ้นน้ำหนักของตัวล้อและยางต้องมากขึ้นแน่นอน บวกกับหน้าสัมผัส ที่กว้างขึ้นอีก 2 เบอร์จาก 215 ขึ้นเป็น 235 ยางตัวนี้ทำให้อัตราสิ้นเปลืองของรถไฟฟ้าคันนี้ MG4 คันนี้มากขึ้นนิดนึง อย่างปกติผมจะวิ่งเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 13 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโล ตอนนี้ตัวเลขมันจะอยู่ประมาณ 15 กิโลวัตต์ในความเร็วเฉลี่ยใกล้เคียงเดิมนะทั้งนี้นั้นต้องบอกว่าตามความเร็วที่เราใช้ด้วยบางคนใช้ขับช้ามันอาจจะตัวเลขดีกว่าดีไว้ แต่อย่างที่บอกครับว่าสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองมันจะมากขึ้นนิดนึง หรือถ้าคำนวณเป็นระยะทางอย่างเจ้า MG4 คันนี้ผมใช้งานโดยทั่วไปก่อนหน้านี้ผมจะวิ่ง เฉลี่ยของตัวยางเนี่ยเดิมผมจะได้ระยะทางอยู่ประมาณสัก 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ต้องบอกงี้ครับว่ารถมันวิ่งได้ 300 หน่อยๆเราบอกเอาระยะทางจริงนะ ไม่ใช่ระยะทางที่ขึ้น ระยะทางที่ใช้จริงๆอ่ะ300 นิดๆแต่คงไม่มีใครใช้ แบตจนเหลือศูนย์ <laughs> เพราะแบตเตอรี่ไม่เหมือนน้ำมัน ถ้าเราไม่มีจุดชาร์จ หมายความว่าเราไม่สามารถ ประจุไฟเข้าได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนิดนึงอ่ะไว้สัก 10% อย่างน้อยๆในการที่ จะหาจุดชาร์จ ฉะนั้นแล้วผมจะใช้อยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก 300 กิโลเมตรต่อ1ชาร์จ นั่นหมายความต้องชาร์จ 100% ด้วยนะ ถ้าชาร์จไม่ร้อยมันจะวิ่งไม่ถึง ซึ่ง 100% 300 กิโลเมตร และผมลองจากที่เราใช้ Pilot Sport 5 เนี่ย อย่างที่บอกครับ มันต้องแลกกัน feeling เกาะถนนที่ดีขึ้น ยางหน้ากว้างมากขึ้น สปอร์ตขึ้นเนี่ย มันจะแลกมาด้วยอัตราสิ้นเปลืองที่มากขึ้นนิดนึง ตัวเลขผมเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 280 กิโลเมตรต่อการชาร์จก็หายไปประมาณ 20 กิโล โดยส่วนตัวผมถือว่าผมรับได้ใน ตัวเลขที่มากขึ้น ตัวเลขที่วิ่งได้น้อยลง กินไฟมากขึ้น แต่ ก็ไม่ได้มากขึ้นจนเรารู้สึกว่ามัน ไม่เหมาะกับการใช้งานของตัวเราเอง character ยังถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเพราะยางตัวนี้ให้ความมั่นใจในการเกาะถนนที่มากขึ้น โดยเฉพาะช่วงความเร็วเฉลี่ยโดยเฉพาะ100 120เนี่ย ผมยิ่งรู้สึกว่ายางตัวนี้ ให้ความมั่นใจได้มากขึ้นในการเข้าโค้ง และอีกเรื่องหนึ่งในช่วงนี้โชคดีครับ ฝนตก เราได้ลองประสิทธิภาพยางที่ผมชอบใน Michelin Pilot Sport 5 ตัวนี้คือนอกจากเรื่องของทางแห้งแล้วเนี่ยทางเปียกครับคุณผู้ชม ทางเปียกเนี่ย ยางตัวนี้รีดน้ำค่อนข้างดี ต้องใช้คำนี้ เพราะผมบอกว่าเวลาเราวิ่งไปเจอน้ำเจอแอ่งน้ำเวลาที่ฝนตกหนักๆเนี่ย อาการที่เราจะเสียวที่สุดก็คือเขาเรียกอาการเหินน้ำหรือ hydroplaning เจ้ายาง Michelin Pilot Sport 5 ตัวนี้เนี่ยให้การเกาะถนนบนถนนเปียกร่องรีดน้ำที่ใหญ่รีดน้ำได้ถือว่ารวดเร็วให้ความมั่นใจในการเดินทางได้ดี เพราะผมได้ลองจากกรุงเทพไปหัวหินเนี่ยในระหว่างนี้มีขับไปเที่ยวต่างจังหวัดฝนฟ้าตกมาวิ่งในเมืองบนทางด่วนเนี้ยฝนตกมา ถือว่ารีดน้ำได้ดีโดยเฉพาะปัจจุบันเราจะทราบดีว่าฝนในปัจจุบันอะตกแบบ เขาเรียกอะไร rain bomb คือตกแบบลงมาหนักเลย ไม่นานแต่เอฟเฟกต์เยอะน้ำเยอะ ถนนก็จะเจิ่งนองด้วยน้ำเนี่ยต้องบอกว่า Michelin Pilot Sport 5 ตัวนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบใน character ที่ว่า ให้ความมั่นใจในทางแห้งแล้วทางเปียกก็ทำได้ดี และในเรื่องของการใช้งานในเมืองอีกอย่างที่เราผมเห็นก็คือระยะเบรกครับระยะเบรกของ Michelin Pilot Sport 5 ที่ใส่อยู่ในรถเนี่ยด้วยหน้ายางกว้างด้วยมั้งและซีรีส์ยางที่เตี้ยลง ผมรู้สึกเลยว่าระยะเบรกทำได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะเจ้ารถไฟฟ้าเราทราบดีว่าในเวลาที่เรายกคันเร่งอะผมตั้ง KERS ในระดับ 3 ก็คือ regen พลังงานสูงสุดเนี่ยเวลาผมยกเองเนี่ย ตัวมอเตอร์ก็จะ regen พลังงานกลับ มันก็ลดภาระของเบรกตัวเบรกนะชุดเบรกลงได้ เพราะว่าเราลดความเร็วด้วยการ ใช้มอเตอร์ แต่การที่มอเตอร์ลดความเร็วลงมันเหมือน engine brake นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ในเรื่องของเรียกว่าการเกาะถนนของตัวยางก็เป็นเรื่องสำคัญ นั่นคือเหตุผลที่โดยรวมแล้วจากการที่สรุปแล้วว่าเลือก Michelin Pilot Sport 5 เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกใจครับในการใช้งานขับขี่ทั้งในเมืองนอกเมือง ถนนแห้งถนนเปียก แล้วก็แอบสนุกได้บ้างในบางวันก็แอบจะไปในสนามบ้างนะก็เรียกว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ผมเลือก มาใช้งานให้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ก็น่าจะขับคันนี้คันอื่นเหงาอยู่บ้านละคันอื่นอาจจะไปไว้ใช้ไปเดินทางไกลๆ ช่วงนี้ก็ MG4 MG4 คันนี้ก็รับภาระเยอะนิดนึง <laughs> ก็ดีครับถือว่าได้สนุกกับรถที่เราใช้งานและสำคัญครับเราปรับ character ให้เหมาะสมกับสไตล์เรา รถดูข้างนอก ในมุมที่สวย ตกแต่งให้สวยและ เรียกเป็น character ส่วนตัวของเราฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลือกให้เหมาะครับหลายๆคน ที่ใช้รถธรรมดาอยู่รถน้ำมันอยู่รถไฟฟ้าก็ตามทีก็เลือกครับเลือกโดยเฉพาะเรื่องของยางซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญในการขับขี่คือความปลอดภัยในการขับขี่เป็นเรื่องสำคัญเลือกยางที่ เราถูกใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ character ลายยาง feeling การขับ เลือกให้ตรงใจครับแม้ในปัจจุบันต้องบอกว่ายางของมิชลินเองเนี่ยในเบอร์อย่างผมซื้อ 2 3 5 4 5 18 นี่ก็โดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณเส้นละ 7,000 กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ก็แลกมาครับแลกมาด้วยอย่างที่บอกในเรื่องของ feeling การขับความมั่นใจไปจนถึงความสวยงาม ที่เรา ถูกใจ อันนี้ก็ต้องบอกว่าลองครับลองไปตัดสินใจดูครับแล้วก็ยางตัวนี้ Pilot Sport 5 ตอนนี้ณปัจจุบันเปิดตัวมาปีกว่าๆแล้วก็มีมากมายหลายเบอร์ผมว่าณปัจจุบันน่าจะเบอร์ครอบคลุม รถที่เป็น standard โรงงานไปจนถึงรถที่เลือกที่จะตกแต่งรถมากขึ้นเรียกว่าเบอร์มีหลากหลายหาได้ในร้านตัวแทนจำหน่ายของมิชลิน ทั่วๆไปเลยเรียกว่า ถือว่าสะดวกในการใช้งานขับรถไปในที่ต่างๆในจังหวัดเราอาจจะต้องการมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนยางทดแทนก็จะได้หาได้ง่ายด้วยนะฮะอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้ครับอันนี้เป็นอัปเดตหนึ่งครับของจุดเริ่มของการตกแต่งรถของตัวเอง และเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีกแล้วก็การใช้งานเจ้า MG4 คันนี้ เป็นอย่างไรหลังจากผ่านไปหลายๆเดือนเดี๋ยวผมมาเล่าสู่กันฟังครับเรียกว่าอันนี้เป็น long term test นะเพราะว่าซื้อเองต้องผ่อนเองอีกหลายปี เราก็จะอยู่กับเขาแล้วก็เรียนรู้ไปกับเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนอกเหนือจากรถสันดาปที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วตอนนี้เรามาสู่เทคโนโลยีใหม่ที่ถือว่า ค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในตลาดโลกและในตลาดเมืองไทยกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆและการตกแต่งอย่างเจ้ายาง Michelin Pilot Sport 5 ที่ใส่อยู่ในคันนี้ครับวันนี้ต้องขอตัวลาครับพบกันผมและขับรถดีได้ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขับรถดีดี feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมาย